สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องนําโชคชาแนลค่ะ มีแนวทางหวยลาวและหวยฮานอยประจำวันที่ หก เดือน เจ็ด สองห้าหกห้า มาฝากนะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำค่ะ ค่ะ ก่อนจะไปชมตัวเลขก็มาดูปลาสวยงามแล้วก็ดอกบัวสวยๆนะคะ ตัวเลขออกมาแล้วสองตัวค่ะ ไปลุ้นตัวที่สามกันเลยค่ะ ก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นก่อนลงทุน ก็ควรใช้วิจารณญาณนะคะ เป็นแค่แนวทาง ตัวเลขมีเข้ามีหลุดค่ะ ไม่ได้การันตีว่าตัวเลขจะเข้าเสมอไป ก่อนลงทุนทุกครั้งต้องคิดก่อนนะคะ ค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสวัสดีค่ะ ไปลุ้นตัวเลขกันเลยนะคะ